เรา มาพบกับเจ้า T8 อีกหนึ่งเครื่องนะครับนี่ฮะ FC ส่งมา ผมจะลองเปิดติดนะเครื่องนี้นะ แต่การมันเสียงไม่ออก
Power on.
นะครับ เดี๋ยวขอเชื่อมต่อนะครับ
Bluetooth mode.
นี่ครับ อันนี้เปิดแล้วนะครับนี่ฮะ เปิดแล้วแต่เสียงไม่ออกนะครับปุ่มกดไม่ได้ครับนี่ฮะอาการเสียงเขา เดี๋ยวเราจะเช็คปุ่มนี้ก่อนครับปุ่มนี้น่าจะเสียนะครับ ลองดู การนี้เคยซ่อมไปทีแล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกครั้งครับว่าการปุ่มกดมันเสียเป็นไงครับเดี๋ยวจะพาวัด ให้ดูนะครับ นะครับอันดับแรก เรามาแกะกันก่อนนะครับนี่ฮะ รุ่นนี้ครับ แกะนะครับนี่ครับบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่เคยดูคลิป เกี่ยวกับการซ่อมตัวนี้ก็เนี่ยชมได้เลยนะครับ เนี่ยใช้แงะอย่างนี้ครับ เราจะเปิดขึ้นมานี่ครับ ที่แกะนะครับรุ่นนี้นะมันจะมีตัวนี้ เราใส่ไว้อย่างนี้ที่จริงมันจะไม่หลุดนะนี่มันคือมันเก่าแล้วจริงมันจะติดอยู่ตรงนี้เลย แต่ถ้าใช้มานานแล้วเก่าแล้วมันก็จะหลุดเนี่ยเราก็แยกไว้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตนี่ครับ มันจะใช้เบอร์น็อตอุ๊ยนี่ครับ น็อต L นะครับตัว6เหลี่ยมนะครับ เบอร์มากจะประมาณ 2.5 อะไรเนี่ยครับ น็อตมี รูๆเนี่ยคือรูน็อตทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวขอไขกันนะครับ ครับนี่เราก็ได้บอร์ดมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดนี่ฮะ ก็สันนิษฐานว่าปุ่มมันน่าจะเสียนะครับเนี่ย เดี๋ยวเครื่องนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับเครื่องแกะยากมากครับตอนแกะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำการวัดปุ่มเลยโดยใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ตั้งไปที่คูณ1วัด แล้วก็ลองกดสวิตช์ดูว่าเข็มมันตีขึ้นไหมนะครับ เนี่ย นี่ดูสังเกตมิเตอร์เข็มนะครับเนี่ย ตั้งที่คูณ1นะครับ อันนี้มันไม่ใช่ปุ่มเสียงนะตรงนี้ ปุ่มเสียงอยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวลองวัดปุ่มนี้ก่อน เนี่ย กดดู นี่เข็มตีนะเห็นไหม ลองดูนี่ครับ ถ้าปุ่มไม่เสียก็ดูพวก R พวกนี้นะครับเนี่ย R พวกนี้เสียอาจจะเสียได้นะครับ เนี่ย เกจปุ่มเนี่ย กดไม่ขึ้นนะครับนี่ฮะเรากดอยู่นะครับนี่ฮะครับเข็มไม่ขึ้นนะครับเห็นไหม ปุ่มเสียนะครับ เนี่ยก็เราก็ไล่วัดอย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับเนี่ย นี่ถ้าเราไม่ใช้นานๆก็จะไม่ขึ้นอันนี้เป็นปุ่มลบอันนี้ คีย์บวกอันนี้ลบครับ นี่ เนี่ย ปุ่มนี้ละเสียนะ อันนี้ว่าเราวัดแล้วเนี่ย รู้แล้วมันมีปุ่มเสียแล้ว บางปุ่มอาจไม่เสียแต่เราควรเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพอไปใช้ไปนานๆไอ้ปุ่มที่เราไม่ได้เปลี่ยนไปมันก็จะเสียอีกนะครับมันก็ต้องสองเด้งนะครับสรุปแล้วเปลี่ยนไปเลยครับ4ตัวนี้ครับ ครับแล้วก็ เช็คนี่ด้วยครับเช็ค R พวกนี้ด้วยครับมันจะมี R คุมทุกปุ่มเลยครับเช็ค R ด้วยว่า ยืดค่าไหมนะครับ R พวกนี้นะครับ R พวกนี้ก็เสียได้ครับเป็น RSMD นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอ เช็คแกะแถบนี้ออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาหัวแรงลงนะครับต้องแกะแถบตัวนี้ออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียหมดครับเป็นแถบรองบอร์ดนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันทีนะครับเดี๋ยว ขอเช็คละเอียดอีกทีนะครับ แกะปุ่มออกไปหมดแล้วนะครับเนี่ย มันเสียไม่ทุกปุ่มครับแต่เราเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เพื่อกันก็จะกลับมาเสียอีกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปุ่มมาแล้วครับนี่ฮะ ปุ่มใหม่แล้วมาแล้วครับนี่ฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนไม่มีอะไรมากครับเปลี่ยน แต่วิธีเป่าเนี่ยต้องใช้หัวแรงร้อนๆนะครับเพราะว่ามันเป็น สังเกตนะครับมันจะเป็น ปริ้นสองหน้านะครับเนี่ย เป็นปริ้นสองหน้าครับต้องใช้หัวแรงร้อนๆนะครับ ใช้หัวแรงร้อนๆแล้วก็ลงตะกั่วหน่อยแล้วบัดกรีไล่ๆแล้วค่อยๆออกนะครับไม่งั้น ลายมันขาดนะครับถ้าหัวแรงไม่ร้อนเดี๋ยวลายจะขาดได้นะครับต้องใช้หัวแรงร้อนๆนะครับ แล้วมาวาง เลยนะครับ ที่ใส่ก็ไม่มีนะครับ ง่ายๆใส่จะง่ายครับ เนี่ยใส่ไว้ตาม ล็อกเดิมเขานะครับ ถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ เพราะระวังใส่ผิดด้านนะครับดูด้วย ตัวนี้วางเสร็จแล้วก็เนี่ย แล้วก็ทินเนอร์ล้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามามิเตอร์เข็มเช็คอีกทีนะครับ นะ เราต้องทดเช็คอีกทีมิเตอร์เข็มเช็คอีกทีครับก่อนใส่ เข้าไปในเครื่องนะครับ ปุ่ม volume นะครับตัวนี้เนี่ย โอเคนะครับ โอเคครับ เรามาประกอบกลับเลยนะครับ ใส่แพร่ก่อนนะครับ ลืม ครับตัวนี้ก็กดได้แล้วครับนี่ฮะ แมทโอเคนะครับนี่เบาครับ เบาอันนี้หยุดเพลง ครับ อันนี้จะเป็นโหมดเสียงคนพูดครับ โอเค โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ บลูทูธ wking t8 ครับ การเร่งเสียงไม่ได้นะครับ กดแล้วไม่มีเสียงเสียงไม่ออกคือว่า สวิตช์ปุ่มกดเสียนะครับสวิตช์ปุ่มเร่งเสียงเสีย สวิตช์ปุ่มลดเสียงเสียนะครับก็โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับลำโพงบลูทูธของใครมีปัญหาก็ลอง ทักมาสอบถามได้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเกิดมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆอะไรก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ